สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ แก้มจะมาขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการกับ AUTOPLUS ค่ะ วันนี้เป็นวันสิ้นปีค่ะ แก้มก็เลยถือโอกาสเข้ามาขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ AUTOPLUS มีวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีคุณลูกค้าก็ไม่มี AUTOPLUS ในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
พวกเราทุกคนขอขอบคุณคำติและคำชมของท่านที่มีต่อเรา
เราสัญญาจะนำทุกคำติชมของท่าน
มาปรับปรุงการบริการและพัฒนาฝีมือของเราอย่างต่อเนื่อง
เพื่อส่งมอบความพึงพอใจสูงสุดให้กับคุณลูกค้า เราตั้งใจส่งความสุขให้กับคุณลูกค้า เพราะคุณลูกค้าคือกำลังใจของพวกเราค่ะ
ขอบคุณครับ